คือประเทศเพื่อนบ้านเขารับปากไหมคะ
เขาสนใจเขาก็มีปัญหาใช่ไหมเขาจะดำเนินการแล้วเราก็จะ แบ่งปันความรู้เท่าที่เรามีอยู่นะในแง่ของการเผานะฮะเพื่อไม่ให้มีการเผา
ค่ะ
ด้วยการตั้งโรงงานไฟฟ้าขนาดเล็กชุมชน ไบโอมาส สิ่งนี้ เป็นเรื่องที่ มีการติดตามกันอยู่หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราคุยถึงมาตรการที่ว่าอาจจะไม่รับซื้อสินค้าพวกข้าวโพดอะไรที่เกิดจากการเผาหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่บางประเทศเขาเคยทำกันนะในอดีตนะฮะแต่ว่า ในช่วงนี้ของเราเนี่ยก็พยายามหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก่อนนะฮะในเรื่อง จะไป เข้าสู่ไอ้เรื่องไม่ซื้อสินค้าหรืออะไรมันเป็นขั้นตอนกันต่อกันไป
ในภาคประชาชนเองเขายื่นที่เตรียมจะฟ้องท่านนายกเพราะว่ายังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อะค่ะ
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ภาคประชาชนนะคะรวมชื่อกันนะคะ
ประชาชน
ลงชื่อกันเพื่อที่จะฟ้องรัฐบาลฟ้องท่านนายกอะค่ะที่ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะ
ปัญหานี้มันไม่ได้เป็นปัญหาณวันนี้นะฮะเป็นปัญหา 20 ปีที่แล้วที่เราอาเซียนมีปัญหากันอยู่นะแล้วก็พยายามแก้ทั้งอาเซียนส่วนล่างที่อยู่ใน maritime ที่อยู่ในภาคพื้นน้ำ และปัจจุบันเนี่ยมันก็มาโผล่มาอยู่แถบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการดำเนินการเนี่ยเราทำกันต่อเนื่อง นะเป็นครั้งครั้ง ที่ผ่านมาช่วง pandemic เนี่ยหมายถึงว่าช่วงโควิดมันก็เบาบางไปนะฮะแต่ด้านนี้เราก็กลับมาอีกแล้วก็ไม่ใช่ ประเทศเพื่อนบ้านเราเท่านั้นนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องบ้านเราเองเราก็ต้องแก้ไข
คือ เหมือนประชาชนเขาอยากรู้ค่ะว่ามาตรการของรัฐบาลระยะสั้นระยะยาวเป็นยังไงคือควรจะมีมาตรการทันทียังไงบ้าง
ก็มี <laughs> ทุกด้านนะอันนี้เราประชุม และพูดคุยกันมาเป็นว่า พอควรแล้วนะฮะในอดีตเพราะนั้นมี แล้วเราจะ เปิดประตูกต.เล่าให้ฟังนะฮะ
วันนี้ในครม.ท่านจะรายงานในที่ประชุมอีกทีไหมคะเรื่องการประสานกับทางเพื่อนบ้าน
ก็ รายงานได้เมื่อวานนี้ ท่านรองนายกของลาวก็ยังมานะฮะแล้วมาคุยกันแต่ว่าคุยเรื่องอื่นนะฮะแต่ก็มีการแตะเรื่องนี้ด้วยแล้วเราก็จะพบกันอีกทีในการประชุมอาเซียน ที่จะถึง นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ